สำหรับตอบคำถามสำหรับนะนะหลายคนที่ซื้อไปใช้แล้วก็ถามว่าน้าเอกใช้เครื่องอะไรม้วนนะมันตึงมันแน่นดีจริงๆเลยลวดเนี่ยครับ นี่สวยปะ <laughs> นานาคิดว่าผมใช้เครื่องเหรอผมใช้มือใช้คีมสองตัวนี้นะใช้คีมสองตัวเนี้ยนะครับ ดึงลวดนะครับดึงใช้มือดึงนะลวดลวดมันถึงตึงแน่นกับเบ็ดมัดได้แน่นนะครับนะไอ้ที่ม้วนๆเป็นเกลียวเนี่ยใช้มือดึงนะถ้าใช้เครื่องมันไม่ได้ดึงมันแค่ม้วนๆเฉยๆแต่เครื่องไม่รู้ว่าเอาเครื่องอะไรทำได้ผมก็ไม่ได้ใช้เครื่องอยู่แล้วนะถ้าใช้เครื่องมันมันดึงตึงไม่ได้ไงมันแค่ม้วนๆม้วนๆเฉยๆถูกป่ะ นะถ้ามีเครื่องนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีเครื่องไหนม้วนได้นะเพราะว่ามันช่วงทำงานมันแคบนะจะจับยังไงจะล็อกยังไงแล้วก็ ถ้าเราทำเครื่องขึ้นมานะผมจะบอกอีกสาเหตุหนึ่งที่เราจะเจอนะไอ้ช่วงเบ็ดเนี่ยบางตัวสั้นบางตัวยาวไม่เท่ากันนะถ้าเราทำเครื่องมาแบบ เฉพาะขนาดแล้วนะพอเรามาเจอตัวเบ็ดที่ขนาดเปลี่ยนนะเครื่องก็จะทำไม่ได้อีกเนี่ย มันมันถึงใช้เครื่องทำไม่ได้นะ ผมถึงใช้เครื่องประดิษฐ์เครื่องมาทำไม่ได้ใช้มือเอานะครับเป็นงาน handmade นะทำแต่ตัวนานใช้เวลานะครับดัดดัดดัด ถึงตึงถึงแน่นนะครับทุกตัวเลยถ้าเครื่องมันไม่ได้เรียบร้อยปานีตแบบนี้นะ นี่ใช้มือนะครับ